ใช่เรียนอย่างนี้ดีแล้วตัวจะยืดเพราะว่ามัน
มีการยืดตัว ไม่ที่จะบอกว่าจะให้เรียน acrobatic ด้วยเพราะว่า
ไม่ได้ว่า
มันปีนไงปีนป่ายจะได้ปลอดภัย
รู้มัน อะไรเขาใส่ชุดสีชมพูกันทั้งห้อง
อ่ะ
อาจารย์ใส่สีฟ้า
ก็มันชอบสีฟ้า
แล้ว อาจารย์ทำอะไรนั่นน่ะ
ไม่โค้ง <laughs> ไม่โค้งเลยสักนิด
เขาให้ทำสะพานโค้งเหรอ
ไม่รู้มันทำของมันเองมั้ง เขาให้เบรกมั้งค่ะให้เบรกกินน้ำพี่จ้างหิวน้ำไหม มันพลังงานเยอะว่ะน้ำเนิมไม่เอาเลย คนอื่นก็ไปกินน้ำกินนมกันมั้ง นี่ไง
ตัวกระเปียกเต็มเลย
โอ้จะแค่นี้กินชาแล้วเนี่ยอยากรัดผมรัดไม่อยู่รัดไปเท้า
ไอ้บัง มาถ่ายแทน